ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ นี่ครับร้านเรา ปากแดงเลย ครับเนี่ย นี่เราจะดักตรงนี้แล้วครับผม มีตัวเปล่าไม่รู้ ลองก่อน ลองสักสองอันครับวันนี้มาสองอัน ขอลองหน่อย ดูดิจะได้เรื่องได้ราวก็เขาเปล่า เราก็ไม่ค่อยเก่งด้วยครับด้านนี้ ครับ เดี๋ยวดูดิ ในเรื่องไหม นี่แหละครับผม นี่ดักมันอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวก็รู้มีตัวไม่มีตัว เอานี้มาขุมไว้ก่อน กันเหนียวไว้ กันให้ ไปต่อครับผมอุ้ย เอาแตกไปแล้ว ฮะ ครับได้แล้วหนึ่งอันนะ นะครับเดี๋ยวไปดูที่สองอีกใหม่หนึ่ง นะครับผมท่านผู้ชม ที่สองเราเอาแถวนี้แหละผม นะฮะท่านผู้ชม <laughs> เอาครับผมไปพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับผม ดูด้วยจะได้ไหม เสี่ยงดวงครับผม เป็นปลานิลทอด ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวไว้เราต้องหาทางลงตรงนี้ให้ได้ครับ ลันนะฮะ มันเป็นต้นไม้ล้มฟ้าผมเดินไม่ถูกต้นมันเลอะเลยนะ เพิ่งเห็นโคนด้วยนะครับเลอะเลย เดี๋ยวต้องลองเดินดงนี้ให้ได้ตรงนู้นอันนึงแล้วตรงนี้อันนึงพาไปดูครับ ลงสองอันเอง จะมีผลงานให้ดูไหมเนาะ เหยื่อก็พิสดารด้วยปลานิลทอดด้วยครับผม อยู่หรือเปล่า ลันอยู่หรือเปล่า อ๋ออยู่ครับ มีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผู้ชมเอ้ยผม โอ้มีท่านผู้ชม นี่ เหลืองแอมเลยครับ โอ้ใหญ่ด้วยนะมะ ใหญ่เลยครับ หนักๆอยู่ หนักๆอยู่ครับนี่เหลืองเลย ทำไม อุ้ยหลายตัวนะน่าจะสองตัวแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยแจ๋ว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  เอาละครับผม แล้วก็โดนแล้วท่านผู้ชมโอ้โห แล้วก็โดนแล้วครับ เสียงโอ้เสียง โอ้มีเสียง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  ให้ได้เจอกันได้เจอกัน โอเคเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวได้ดูท่านผู้ชมเฮ้ยเอาเลยเว้ย ปลานิลทอดครับผมเหยื่อผม รักแม่มาหาจะหายากไม่มีปรากฏปลานิลทอดเลยครับ เข้า แจ๋วเลย อันนี้ โอ้ อันนี้ก็น่าจะ ได้แล้วแหละ เข้าแล้วแหละ อันนี้เห็นไงมั่ง นี่ครับ อันนี้ อันนี้มีป่ะ โอ้ยมีครับอันนี้ก็มีท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้นี่โอ้ตายครับดูแล้ว เยอะมาเลยอ่ะ เฮ้ยตายเฉยเลย ตัวนี้ตายครับโอ้โห ดูดิ เสียดายครับ โอ้ย ตายแน่นอนเลยตัวเนี้ย เฮ้ยนี่ลงสองอันนะเนี่ย ถ้าลงเยอะทำไง โห ตายครับท่านผู้ชมตัวนี้ โอ้ โหตายจริงด้วย เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย ให้ตาย โอ้มันกลับหัวไม่ได้ฮะ โอ้ เอ้ย เสียดายเลย เนี่ยเดี๋ยวเหยื่อปลานิลฮะ ปลานิลของแม่ผม โอ้โห ตายเฉยเลย ตัวใหญ่ด้วยเสียดายจัง ไม่เป็นไรเก็บไปที่บ้าน โอ้ยเลย โอ้มันเข้ามากินหอยนะท่านผู้ชม ตายครับ <laughs> เสียดายจังเลย โธ่ ท่านผู้ชมผมโอ้ว่าแล้ว ยืดเลย นี่ อ่ะ ผมจะเทใส่นี้แล้วท่านผู้ชม ใส่ได้อยู่น่าจะใส่ได้อยู่นะ น่าจะไม่เป็นไรเนาะ ตัวนี้นี่ครับดูตัวนี้ อุ้ยดูตัวละตัวดิครับเขาโอ้โห รู้จัก ตัวดู อย่างนี้เหลื่อม นั่นเป็นไงเฮ้ย ดูดิครับ เฮ้ยนี่ตายตัวนึง โอ้ย เสียดายจังโอเคครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับโอ้ยสองแต้มเลยเขาสองกระบอกโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตาย นี่ก็ตัวใหญ่ โอ้ย แจ๋วผลงานดี นี่เหยื่อ โอ้โหได้เรื่องครับ ได้การเลยครับอย่างนี้ สวยเลยครับสวยเลยครับไปครับผมกลับบ้านกันเราได้แล้วตัวใหญ่ด้วย ตกตัวเลยนี่ ไปครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ